สู้เหรอ ใช่ เราจะสุ่มผลตีกัน วี ซี Shop ร้านขายไก่ตันราคาถูก เผ่า วี ซี มีทุกเผ่ากล่องสุ่ม วี ซี งบ สี่สิบเก้า บาท ได้เผ่า วี ซี จริงๆ โคตรคุ้ม มีบริการกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม สนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พี่เล่นกับน้องมิวใน map บล็อกฟุต คือเราไม่ได้มาทะเลาะกันนะ เมื่อก่อนเราอาจจะมีกัดกันบ้าง แต่ตอนนี้พวกเราดีกันแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะมาเล่นด้วยกันดีๆใน map บล็อกฟุต ดูนี่นะทุกคน นี่ ดูค่าหัวน้องมิว สามสิบ ล้าน ส่วนพี่ สิบห้า ล้าน เพราะว่า map บล็อกฟุตเนี่ยไม่ได้อัปเดตพี่ก็เลยไม่ค่อยเข้ามาเล่นอะไรเลย มา มาดูซิว่าค่าหัวของน้องมิว สามสิบ ล้านเนี่ย จะโหดแค่ไหน พี่ไม่รู้หรอกว่าน้องมิวขึ้นค่าหัว สามสิบ ล้านตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เราอยากลอง พี พี ด้วยไง เออ ปะน้องมิวอยู่ไหน เขารออยู่แล้ว เพราะว่า พี่ทักชวนเขามาเล่นด้วย ปะวันนี้เราจะมาสู้กัน จะว่าไปเราเคยสู้กับน้องมิวหรือเปล่าอ่ะ เออจำไม่ได้ เล่นอะไรดี ตีกัน <laughs> ตีกัน <laughs> จะมีอะไร blox fruits อ่ะ นอกจากตีกัน สู้เหรอ ใช่ เราจะสุ่มผลตีกัน เพราะว่าดูค่าหัวสิทุกคน สามสิบ ล้านกับ สิบห้า ล้าน เออ น้องมิวไปขึ้นค่าหัวตอนไหนอ่ะ เมื่อก่อนยังเห็น สิบสอง ล้านอยู่เลย ฮะ เอออ่ะ น้องมิวได้เปรียบอ่ะ เออ ตัวเองอ่ะ สามสิบ ล้าน ค่าหัวตั้ง สามสิบ ล้าน สุ่มกันดีกว่า จะได้รู้ว่าพระเจ้าเขาข้างใคร ไป ไปสุ่มก่อน ไม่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  คนจะได้ผลดีกว่าก็คือคนที่สุ่มก่อน ถ้าได้ผลไม่ดีก็แพ้อ่ะ เอาแล้วไงอ่ะ เออ แพ้แล้วไงอ่ะ ไปตีที่โครอสได้ไหม <laughs> เขาทางเลยทุกคน เราค่าหัวน้อยกว่าน้องมิว ไม่อยากเสียค่าหัว อ๋ออ๋ออ๋อเอ้า เขามั่นใจว่าเขาจะแพ้เราเหรอ เขายังไม่ลองสู้กับเราเลยอ๋อโอเค โอเค งั้นก็ได้ โอเค โอเค เขากลัวค่าหัวลดไง สามสิบล้าน มา สูตรสุ่มผล อันดับแรกต้องเอาผลกักกักเดี๋ยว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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องกินผลกากาก่อน อันดับแรก นี่เป็นสูตรของพี่ก็คืออันดับแรกนะ เราต้องกินผลกากาก่อน แงม แล้วพอเราได้ผลกากากแล้ว เราก็มาสุ่ม ก่อนที่เราจะสุ่มเราต้องพิมพ์ว่ารักส้ม มา ส้ม โอ้ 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 my god ปะตาน้องมิว ปะส้ม ไปส้ม อ๋อทุกคน หรือว่ากินผลอะไรได้ผลอันนั้น ดูสูตรของน้องมิวดิ <laughs> รักส้มคงไม่ได้แหละ สุ่มยัง โอ้ลีลาจังวะน้องมิวนี่ ได้ โอ้เฮ้อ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  เออทุกคนเชื่อ ไม่พระเจ้าเออไม่นะ ไม่นะ ว้าวไม่ต้องมาว้าวเลย เออสปินก็สปินวะเออเอ้ย อย่าบอกนะว่ายังไม่ได้ฟาร์มมาร์ฟาร์มมาเสร็จแล้วเรียบร้อยรู้ผลแล้วแหละปะมามา รู้ผลแล้วแหละทุกคน ใช้หมัดกับใช้ดาบหรือเปล่าเนี่ยใช้หมัดไหมใช้แหละได้หมดมาโอเค ไม่ได้เล่นนานด้วยอ้ายเดี๋ยว ยังไม่เปลี่ยนภาษาเลยโอเค อู้ เฮ้ยเล่นไม่เป็นคนนี้เล่นไม่เป็น ว้าเล่นไม่เป็นคนนี้เล่นไม่เป็น ดูดเลือด ทุกคนเอางี้ตั้งใจตั้งใจ รู้สึกว่าแม็กมาของน้องมิวนี่จะตื่นหรือเปล่าเนาะ เราจะแปลงร่างได้ก่อนน้องมิวนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรอะไร คือพี่เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะทุกคน คนนี้นี่แทบจะไม่เล่นเลย มาเอาจริงแล้วเออ หาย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  โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชนะแล้วเหรอ ชนะจริงดิ น้องมิวเขาออมมือให้แหละ เออ น้องมิวเขาออมมือให้แหละ อ้าว ลืมดูเลือด เออ น้องมิวออมมือให้แหละทุกคน อ๋อ ที่น้องมิวเขาแพ้เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้หมัด แล้วก็ไม่ได้ใช้ดาบไง เราโกงเขาอ่ะ เราใช้หมัดกับใช้ดาบอ่ะ พี่ชนะลืมดูเลือดเฉยๆ เออเออเออโอ้ถ้าน้องมิวเอาจริงนะ ชนะพี่แล้วแหละ ถ้าน้องมิวเอาจริงอ่ะ ชนะพี่แล้วแหละ เอางี้ไหม มา พี พี ผลที่ถนัด โอเคไหม ได้สิ ไปโคลอสโอเค แอบดูน้องมิวก่อนว่าเขาใช้ผลอะไร เอาผล love เอาจริงดิ เดี๋ยวหาว่าเราโกงอีก เออ เดี๋ยวหาว่าพี่โกงอีก เอาดีๆ เอาผลที่ถนัดนะ ถนัดผลนี้ ผล love แสดงว่าถ้าหากน้องมิวจะพลาดท่าเราเนี่ย น้องมิวเขาบินหนีแน่เลย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ผลอันนี้ โอเค โอเค โอ้โห เฮ้ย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  หาน้องมิวไม่เจอ โอ้โห เขาเล่นผล love โหดว่ะ เฮ้ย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  โอ้ น้องมิวโคตรโหดเลย ไม่เล่นนานก็อย่างนี้แหละ เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่นะ เอ้ยเอ้ยจะตายแล้ว หาน้องมิวไม่เจออ่ะทุกคน อ้าแพ้แล้ว พอดีตัวใหญ่แล้วหาน้องมิวไม่เจอ แล้วแขนก็กลายเป็นแขนพิการด้วย ถ้าน้องมิวเอาจริงนะเขาก็ชนะเราแล้วแหละ เออเสมอ โอเคค่ะทุกคน ถ้าอยากให้พี่พีพีกับน้องมิวอีกก็กดไลค์กด subscribe พี่นะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you.